สกู๊ปตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับในรุ่นนี้ หรือว่าเรียกบ้านๆคือสกู๊ปทรงเต็มบานอย่างนี้จะเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะครับ เวลาเราใช้งานตอนฝนตกจริงๆอ่ะตัวนี้ใช้งานดีมากเพราะว่าแสงสีส้มเวลาเราเจอกับท้องถนนเวลาฝนตกเปียกๆนะ ใน Next Gen รุ่นใหม่เนี่ยเราใส่โหมดการขับขี่มาให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับประหยัดน้ำมันโหมด Normal นะครับผมโหมดลาก จูง
I never answer to no, man, I still go.
แล้วก็โหมด Sedentary โหมด
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง EQ Ford กับผมณัฐพลดาวซ้อนนะครับ วันนี้คิวจะพามารีวิว Ford Next Gen คันนี้นะครับ จะเป็น Ford Ranger XLT Gear Auto ราคา 934,000 บาท แต่คันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ ได้ใส่ชุดแต่งเข้าไปเพิ่มด้วยเป็นชุดแต่งรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor และล้อขอบ 20 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละรายการเลยนะว่าคันนี้ได้อัปเกรดชุดแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับอักษรสีดำนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำสีเพิ่มนะครับ เป็นอักษรสีดำ FORD สีดำแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟ 3 จุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสีส้มนะ ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มได้หรือว่าแต่งเพิ่มเป็นสีอื่นได้นะครับ สามารถเลือกเป็นแสงสีขาวก็ได้ในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟจะเป็นไฟแบบเป็นไฟ daylight ส่องสว่างกลางวันนะครับ เวลาเราขับรถไฟตัวนี้จะติดตลอดเวลานะครับ ในตัวกระจังนี้ กระจังจะดูเป็นดีไซน์ใหญ่ขึ้นกว่าในรุ่นโฉมเก่าเนี่ยหรือว่าในรุ่นเดิมนะครับ ในตัวนี้ข้อดีของเขาคือมันรับลมได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้ทำให้ระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับในรุ่นนี้ เดี๋ยวคิวพามาดูตัวเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อยู่ฝั่งข้างคนขับนะจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เวลาเปิดมา เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับผมแรงม้าที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตร ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแบบ High Power Boost นะครับทำให้มีแรงม้าเยอะในเครื่องขนาดเล็กนะครับ เครื่องนี้จะ downsize ลงจากรุ่นเดิมนะ รุ่นเดิมเราจะได้เป็นเครื่อง 2.2 ลิตร ตัวนี้ได้มาเป็นเครื่อง 2.0 ลิตร แต่แรงม้าเพิ่มขึ้นไปอีก 10 ตัวในรุ่นนี้นะครับ แล้วข้อพิเศษของเขาคือตัวเครื่องยนต์นะครับเขาจะขยับเครื่องยนต์เข้าไปใน ห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นทำให้จุดศูนย์ถ่วงนะครับการทรงตัวของตัวรถเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็สังเกตที่โล่งๆตัวนี้นะครับถ้ารุ่นเก่าตรงนี้จะแน่นตรงนี้จะเป็นพัดลมนะครับระบายอากาศ แต่รุ่นนี้เราตัดพัดลมแบบฟรีปั๊มออกนะครับผมเราใส่เป็นพัดลมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ปกติพัดลมมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะมาในรถแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแต่งซิ่งต่างๆนะครับเขาจะนิยมใช้เป็นพัดลมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับผม ถามว่าข้อดีทำไมต้องใช้เป็นพัดลมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้ทำไมไม่ใช้เป็นฟรีปั๊มแบบเก่านะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะทำงานรอบตามอุณหภูมิเลยนะครับผมถ้ามีอุณหภูมิสูงตัวนี้จะเร่งรอบขึ้นมาครับต่างกับฟรีปั๊มฟรีปั๊มการทำงานของเขาคือจะอ้างอิงกับรอบเครื่องยนต์นะครับถ้ารอบเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในรอบต่ำพัดลมก็จะทำงานในรอบต่ำนะครับหมุนช้าทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดี แต่ตัวนี้หมุนเร็วมากๆแล้วสังเกตตัวแอร์นะครับผม จะสังเกตได้ว่าแอร์ของรถยี่ห้อ Ford เนี่ย จะค่อนข้างเย็นกว่ารุ่นอื่น เพราะว่าตัวนี้คอยเย็นนะครับคอยเย็นของเขาเนี่ยจะแยกออกจากเครื่องยนต์เลยจะไม่พาดผ่านตัวเครื่องยนต์ต่างกับยี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นอื่นๆนะตัวคอยเย็นถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะพาดผ่านเครื่องยนต์ทำให้รับอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์มา แต่ตัวนี้เราแยกออกมาเลยต่างหากเลยในตัวนี้นะครับผมอันนี้คือข้อดีของเขานะ มาเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับผม อย่างที่บอกว่าคันนี้ได้แต่งเพิ่มอุปกรณ์ของแต่งมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาดูตัวสกู๊ปตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับในรุ่นนี้หรือว่าเรียกบ้านๆคือสกู๊ปทรงเต็มบานอย่างนี้จะเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะครับแปะตรงฝากระโปรงเต็มบานแบบนี้เลยมาพร้อมกับลายแรดหรือว่าโลโก้แรดตัวนี้นะครับจะทำสีนะครับเป็นสีขาวดำตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้เลยว่าชอบเป็นสีไหนสีเป็น two-tone หรือว่าจะทำเป็นสีขาวก็ทำได้ทั้งหมดนะครับรุ่นนี้คิวสามารถทำให้ได้หมดเลยตัวไฟของเขานะครับตัวนี้ได้อัปเกรดเพิ่มด้วยเป็นใส่เป็นเม็ด LED เพิ่มเข้ามานะครับในตัวนี้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวจะมีไฟวิ่งมาด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ไฟจะเป็นไฟทรง C clamp นะครับจะเป็นไฟ Daylight ตัว C แบบใหญ่นะครับในตัวนี้นะครับผมเป็นไฟ Daylight ตัว C แบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหลอดนะครับเป็น LED นะครับผมแต่ใช้การสะท้อนของ reflect นะในตัวนี้จะไม่ใช้เป็นโคมนะครับข้อดีของเขาคือเวลาคิวลองเอามาเทียบกันแล้วตัวนี้แสงจะกระจายมากกว่าทำให้สว่างมากกว่าเวลาเราเข้าป่าหรือเวลาเราเอาไปลุยเนี่ยตัวนี้คิวว่าพอเพียงแล้วดีแล้วด้วยเพราะว่าเป็นแสงสีขาวด้วยไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟหรี่จะอยู่ทางด้านล่างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ไฟตัดหมอกเป็นออปชั่นให้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับในรุ่นนี้นะข้อดีของไฟตัดหมอกในตัวนี้นะครับจะเป็นแสงสีส้มเวลาเราใช้งานตอนฝนตกจริงๆอ่ะตัวนี้ใช้งานดีมากเพราะว่าแสงสีส้มเวลาเราเจอกับท้องถนนเวลาฝนตกเปียกๆนะท้องถนนเนี่ยเราใช้แสงสีขาวเนี่ยมันจะสะท้อนมองพื้นถนนไม่ค่อยชัดเจนแต่ถ้าเป็นแสงสีส้มเนี่ยมันจะมองได้เคลียร์กว่าชัดเจนกว่าในแบบนี้นะครับผม ถัดมาตัวล้อเรามาดูตัวล้อบ้างล้อค่อนข้างอลังการเลยสำหรับคันนี้จะมาพร้อมกับล้อขนาด 20 นิ้วนะครับผม เป็น เขียนว่าออฟโรดด้วยตัวนี้ ตัวขนาดล้อจะเป็น120 นิ้วออฟเซ็ตนะครับผมลบ 44 นะครับ ดูขนาดนะครับ ดูเทียบกับมือผมนะออฟเซ็ตในการลบยื่นเข้าไป ถามว่าไอ้คำว่าออฟเซ็ตลบเนี่ยมันคืออะไร ต้องบอกก่อนออฟเซ็ตลบอะก็คือเทียบกับตัวดุมล้อ ตัวจุดกลางเนี่ยเขาเรียกว่าออฟเซ็ตจะอยู่ที่0นะครับ ถ้าล้อยื่นออกมานะครับผมตัวล้อ center ซุ้มล้อเนี่ยยื่นออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าลบ แต่ถ้าบวกก็คือจะหุบตัวล้อเนี่ยหุบเข้าไปข้างในนะครับเขาเรียกว่าออฟเซ็ตบวกสำหรับคันนี้ก็คือออฟเซ็ตลบ 44 แต่ถ้าคิวมองว่าถ้าใช้งานสะดวกจริงๆอ่ะออฟเซ็ตลบประมาณ 17ถึง20เนี่ยกำลังดี เพราะว่าถ้า 44 อย่างเงี้ยออฟเซ็ตมันจะยื่นออกมาค่อนข้างเยอะ ถามว่าความสวยงามแลกกับความสวยงามอันเนี้ยมองว่าสวยงาม แต่ถ้าใช้งานขับรถความเร็วสูงๆจริงๆคิวไม่แนะนำนะสำหรับตัวนี้นะครับผมยางของเขานะครับจะเป็นยางของ Raptor นะครับตัวนี้เป็นยางของยี่ห้อ Cosmic นะครับผมขนาดยางที่ 33 12.5 R 20 นะครับตัวยาง 33 คืออะไรครับ 33 ก็คือตัวหน้ายางผิวสัมผัสถนนนะครับ ตัวนี้จะเป็นมาตราวัดของฝั่งอเมริกาเขาจะใช้เป็นขนาดนิ้วนะก็คือ 33 นิ้ว แต่ถ้าเป็นของคนไทยหรือว่าของเอเชียเราจะใช้เป็นขนาดมิลลิเมตรก็คือจะเป็นขนาดยางทั่วไป 265 70 R 20 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่เนี้ยก็คือเป็นยางเขาเรียกว่ายางนิ้วสำหรับสายออฟโรดเขาจะเรียกกันว่ายางนิ้วในตัวนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีลุยเกาะถนนได้ดีมากนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาแลกกันนิดนึงก็คือเสียงจะค่อนข้างดังหน่อยนะเวลาวิ่งความเร็วสูงเพราะว่าดอกยางเขาค่อนข้างห่างนะครับตัวนี้แล้วดอกยางเขาค่อนข้างใหญ่ด้วยทำให้วิ่งความเร็วสูงความเร็วประมาณ100เนี่ย รู้สึกแล้วว่าเสียงดังเข้าเครื่องยนต์แน่นอนตัวนี้ได้ทำการอัปเกรดช่วงล่างขึ้นด้วยนะยกขึ้นมาสูงขึ้นจากเดิม2นิ้วในตัวนี้แล้วได้ติดซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อแบบครอบนะครับข้อดีของเขาคืออนาคตถ้าเราไม่ต้องการใช้แล้วถอดออกมาตัวนี้จะไม่ได้มีรอยน็อตหรือว่ารอยยึดไม่มีการเจาะตัวถังนะครับตัวนี้ใช้เป็นซิลิโคนในการแปะเข้าไปนะครับแล้วก็เป็น ลายหมุดเงินตัวนี้นะครับผมเป็นขนาด6นิ้วรุ่นหมุดเงินนะครับที่เขาเรียกกันนะครับในตัวนี้แล้วถัดมาทางด้านข้างตัวแก้มของเขานะครับจะมาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบตัวนี้ได้ใส่ฝาครอบเข้าไปด้วยนะครับปกติตัวนี้จะเป็นโครเมียมทั้งหมดตัวนี้ได้ครอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วข้อดีของเขาคืออนาคตถ้าลูกค้าต้องการเอาไปติด snorkel นะครับผมตัวนี้สามารถถอดตัวนี้ออกแล้วใส่ snorkel เข้าไปได้เลยลูกค้าไม่จำเป็นต้องเจาะ body ตัวรถแล้วนะมาให้แบบนี้เลยนะครับผมคุ้มค่ามากๆถัดมาตัวสติกเกอร์คิวจะบอกว่า Ford เกษตรนวมินทร์ของเราเนี่ยเรามีสติกเกอร์ให้เลือกมากกว่า100แบบเลยนะสำหรับตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบเองหรือสามารถ custom เองได้สามารถใส่เป็นชื่อของลูกค้าเองหรือว่าจะใส่เป็นชื่อของบริษัทอันนี้ทำได้หมดเลยนะครับบอกคิวทักมาหาคิวสนใจยังไงนะครับตัวนี้ได้ติดมือเปิดเรียบร้อยแล้วติดฟิล์มติดกันสาดเรียบร้อยแล้วแล้วพิเศษนิดนึงนะครับผมทางด้านบน ที่เห็นคำว่า Hamer ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตะแกรงนะเรียกง่ายๆเลยตะแกรงใส่ของ นะครับผมตัวนี้ จะเป็นของยี่ห้อ Hamer จะบอกว่ายี่ห้อ Hamer เนี่ยจะเป็นยี่ห้อเกรดที่ดีที่สุดของ ชุดแต่งของ Ford ของเรานะครับ สีของเขาจะทนทานมาก เพราะเป็นการพ่นแบบ powder coat นะครับ ใช้ไฟฟ้าในการช่วยยึดเกาะนะครับในการพ่นนะครับตัวนี้ นะครับผมแล้วก็มีไฟบาร์มาให้ด้วยเป็นไฟสปอตไลท์ทางด้านข้างและทางด้านหน้านะครับผมตัวนี้มีไฟฟังก์ชันเป็นไฟแบบกระพริบมาให้ด้วยในรุ่นนี้นะครับผม เวลาเราจอดข้างทางเราต้องการส่งสัญญาณให้คันด้านหน้าหรือคันด้านหลังรู้เนี่ยเราสามารถเปิดไฟกระพริบได้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับในตัวนี้ ถัดมาตัวนี้เป็นของ Hamer เป็นดีไซน์ที่ท็อปที่สุดเป็นรุ่นลายการผลิตของ Hamer เป็นรุ่นท็อปที่สุดแพงที่สุดในตัวนี้ ลูกค้าก็เลือกติดเป็นตัวนี้เลยนะครับ ดูสวยงามนะครับผม แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ทางด้านหลังด้วย 2 กระบะท้าย และมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยสำหรับตัวนี้นะครับผม และคันนี้พิเศษนิดนึงได้ติดตัว roller shutter ด้วยนะครับผมตัวนี้ ก็คือแผ่นปิดกระบะท้ายในตัวนี้จะเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับผม เวลาการใช้งานของเขาก็คือเรามีรีโมทสามารถกดเปิดปิดได้ ตัวนี้มีมอเตอร์ให้ในรุ่นนี้นะครับใส่มาเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้เลยนะครับผมใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับยี่ห้อ Hamer เราไว้ใจกันได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าของเขาค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีมากๆเลย ถัดมานะครับตัวฝากระบะท้ายนะ ตัวนี้ได้ติดตั้งเพิ่มเติมก็คือตัว bumper หรือครอบกระบะท้ายเข้าไปนะ อันนี้คิวขอเรียกว่าทรงแดคิวล่านะ เพราะตัวนี้จะมีเขี้ยว 2 เขี้ยว 2 ฝั่งเลยนะครับผมทำเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็เว้นโลโก้ Ford ไว้ ที่เว้นไว้เพราะว่าตัวโลโก้ Ford ในรุ่น XLT เนี่ยเราจะซ่อนกล้องไว้ด้วยนะครับในตัวนี้ เป็นกล้องแบบนี้เลย ข้อดีของกล้องตัวนี้คือมีเส้นกะระยะด้วย เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวนี้จะมีเส้นกะระยะบอกเลยทำให้เราเลี้ยวเข้าจอดในซองเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวคำว่า Ranger ปกติถ้าเป็นของเดิมๆ original จะเป็นตัวปั๊มนะครับปั๊มเข้าไปแต่ตัวนี้ได้ใส่อะคริลิกเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับก็จะเป็นตัวอักษรนูนขึ้นมานะครับเพิ่มความโดดเด่นสวยงามให้กับตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม แล้วก็ตัวช่วงล่างของเราพิเศษนะครับสำหรับ Ford จะเป็นรุ่นเดียวในประเทศไทยนะครับผมที่ตัวโช้คนะครับยื่นออกจากนอกแชสซีนะครับสำหรับข้ออันนี้นะครับผม ตัวโช้คปกติตัวโช้คนะครับจะอยู่ในแชสซีนะครับสังเกตตัวแหนบได้นะครับตัวโช้คจะอยู่ในแหนบแต่ตัวเนี้ยได้ขยับออกมาอยู่ด้านนอกแหนบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวโช้คนะครับผมทำให้ตัวฐานล้อเนี่ย การยึดซับแรงเนี่ยมันมีความกว้างมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้นะครับผม ทำให้เกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้ อันนี้คือข้อดีของเขาเลยสำหรับโช้คของ Ford Ranger เรานะครับไปเดี๋ยวคิวพามาดูทางด้านในบ้างว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ตัวภายในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมลายผ้าเขาจะเรียกว่าลายผ้าพรีเมียม อันนี้ข้อดีของผ้าคือเวลาเราขึ้นรถอากาศร้อนๆเนี่ยเราจะไม่ร้อนตูดไม่แสบตูดนะตัวนี้เนื้อผ้าค่อนข้างดี แล้วเวลาไม่ต้องกลัวนะ เวลาน้ำหกเพราะผ้าตัวนี้เขาสานมาค่อนข้างแน่นเลย ถ้ามีน้ำหกเราสามารถกระดาษทิชชู่ซับได้ก่อนที่น้ำมันจะซึมเข้าไปด้วยในตัวผ้าตัวนี้นะครับผมข้อดีของเขาแล้วก็มีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วด้วยสำหรับ XLT นะครับผม มาดูกันต่อทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้เริ่มจากแผงประตูเลยแผงประตูตัวนี้จะบุนุ่มด้วยนะครับ ในตัวนี้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเลยนะ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบบุนุ่มด้วย แล้วก็มือเปิดปกติเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ต้องทำให้เกะกะสายตาของเราเลยเราออกแบบใหม่ให้มือเปิดซ่อนมาอยู่ในช่องนี้นะครับ เวลาการใช้งานง่ายๆ แค่จับแล้วก็บีบนะครับผมเพิ่มความสะดวกให้กับตัวรถด้วย แล้วก็ดูดีด้วยสำหรับตัวรถนะครับ ก็เป็นรุ่นแรกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ที่ทำออกแบบมาแบบนี้นะครับผมกระจกจะเป็นกระจกแบบไฟฟ้าทั้ง 4 บาน คู่หน้าจะเป็นออโต้นะครับ เป็นแบบ one touch ด้วย กด 1 ครั้งเพื่อเปิดกระจกให้ลงสุดนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้น 1 ครั้งนะครับ กระจกก็จะขึ้นสุดนะครับผมไม่ต้องกดตลอดเวลานะตัวนี้ กระจกข้างพับไฟฟ้าและเป็นออโต้ให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถัดมาตัวไฟนะครับ ฟังก์ชันตัวไฟเนี้ย มันจะมีไฟสถานะบอกเลยนะครับ ก็คืออันนี้คือการปิดไฟนะครับผม เปิดไฟหรี่นะครับ ไฟออโต้แล้วก็ไฟต่ำ สำหรับตัวนี้นะครับ การทำงานของไฟออโต้เขานะครับผมเขาจะมีเซ็นเซอร์จับแสงอยู่ที่กระจกบังลมหน้านะ ตัวนี้เวลาถ้าแสงมันมืดนะครับผมตัวนี้เซ็นเซอร์มันจับได้ว่าแสงมืดไฟหน้าจะเปิดให้ออโต้เลยสำหรับตัวนี้ก็คือความอัจฉริยะของเขานะครับ ตัว display หรือเรือนไมล์ของเขาจะมาพร้อมกับจอขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวจอกลางจะเป็นจอกลางขนาด 10.1 นิ้วมาพร้อมระบบ Sync 4A นะครับ แล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto มาให้ด้วยตัวนี้สามารถต่อแบบ wireless ได้เลยในตัวนี้นะครับผมสะดวกมากๆ ส่วนตัวแอร์นะครับผม แอร์ของเขาจะเป็นแอร์แบบไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ยังไม่ใช่ Dual Zone นะ ถ้าเป็น Dual Zone หรือว่าแยกฝั่งซ้ายขวาจะมาในรุ่นสปอร์ตและรุ่น Wildtrak นะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้ด้วยสำหรับตัวนี้ แล้วก็ทางด้านล่างตัวนี้นะครับผมที่เห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆตัวนี้จะเป็น wireless charge นะครับ สามารถวางโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยวางเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วตัวโทรศัพท์เนี่ยจะชาร์จแบตให้ออโต้ แต่ถ้าลูกค้าใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าๆที่ไม่รองรับ wireless charge ตัวนี้เรามีช่อง USB Type C และ Type A มาให้ด้วยสำหรับโทรศัพท์รุ่นเก่าๆ สามารถเสียบตรงนี้ชาร์จได้เลยในตัวนี้นะครับผม แล้วก็รุ่น XLT ของเราเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะ ถ้าเป็นโหมดการขับขี่ในรุ่นเก่าๆเนี่ยจะมาในรุ่น Wildtrak หรือในรุ่นขับ 4 ที่จะมีโหมดการขับขี่ แต่ว่าใน Next Gen รุ่นใหม่เนี่ยเราใส่โหมดการขับขี่มาให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับประหยัดน้ำมันโหมด Normal นะครับผมโหมดลากจูง แล้วก็โหมด Slippery โหมดลากจูงการทำงานของเขาคือเมื่อเรามีการต่ออุปกรณ์ลากจูงทางด้านหลังตัวนี้แล้วเราเปิดโหมดลากจูงตัวนี้มันจะเพิ่มกำลังแรงบิดแรง torque ให้กับเครื่องยนต์นะครับสามารถฉุดลากได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้ แล้วก็โหมด Slippery เนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเราเปิดได้เลย มันจะควบคุมแรงบิดนะครับไม่ให้โอเวอร์เกินไปทำให้ขับนุ่มนวล smooth แล้วก็กันการลื่นไถลสำหรับตัวรถด้วย อันนี้ก็คือความอัจฉริยะของเขาที่มันมีมาให้นะครับ ไม่ว่าคนขับนะครับจะขับรถเก่งหรือว่าไม่ตัวนี้เรามีผู้ช่วยในการขับขี่ให้ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 speed ตัวนี้สามารถปรับเป็นโหมด M ได้ด้วยนะครับ โหมด M ก็คือตัวนี้ก็คือดึงเกียร์ลงมาสุดเลย มันสามารถลากรอบได้ ตัวเกียร์นะครับสามารถปรับเป็นโหมด M ได้คือหรือว่าโหมด manual นะ ข้อดีของเขาคือมันจะพิเศษกว่าตัวอื่น ถ้าเป็น manual ในรุ่นอื่นๆนะ มันจะมีคอมพิวเตอร์ในการจับวัดรอบนะครับ ถ้ารอบไม่สัมพันธ์กับเกียร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนให้ออโต้แต่สำหรับตัวนี้สามารถลากได้เลย ถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่งเราขับไปเราไม่ยอมกดบวกเป็นเกียร์ 2 ตัวนี้ เกียร์มันก็จะลากให้ตลอดเลย ข้อดีของเขาคือเวลาเราเอาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเราสามารถ change เกียร์ได้ใช้เกียร์ในการดึงกำลังของเครื่องยนต์แทนการใช้เบรกนะทำให้ลดอาการเบรก fade เบรกไหม้หรือว่าชาวบ้านที่เขาเรียกกันส่วนมากก็เรียกว่าเบรกแตกแต่จริงๆเบรกมันไม่ได้แตกนะแค่เบรกมัน fade ผ้าเบรกมันร้อนเกินจนไม่สามารถหยุดตัวรถได้นะครับก็คืออันนี้ก็คือเข้ามาช่วยในระบบนี้ดีกว่านะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับรถคันนี้ที่คิวรีวิวเข้ามาถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0655266246 นะครับหรือว่าทักเข้ามาในเพจ EQ Ford เกษตรนวมินทร์ได้เลยนะครับยังไงคิวฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่วยคิวด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you